ครับ สวัสดีครับ พบกับผมอยากรู้ดูไม่นานนะครับ วันนี้ผมเพาะมะเขือเทศไว้เมื่อวันที่ มันเริ่มงอกวันที่ 5 กันยายน วันนี้ก็วันที่ 10 หรือ 11 นี่นะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ตัวนี้ไม่ได้เอาออกแสงนะครับ เอาออกแสงไม่ทัน ออกรับแสงไม่ทัน ติดธุระ ทำให้ต้นมันยืดนะครับ เห็นไหมครับ ซึ่งจะพร้อมกับพวกนี้ พวกนี้ออกแสงทัน ได้รับแสงทันก็จะลำต้นก็จะตั้งตรงนะครับ พวกนี้น่าเสียดายมาก ผมจะมาทดลอง เอาลงถุงลองทดลองถุงดำดู ถ้าไม่ตายก็จะเอาพวกนี้ไปปลูกเลยครับ ไม่ให้เสียเวลา เอาไปปลูก ปลูกหลุมละสองต้นเลย ปลูกจากต้นเล็กๆ ทดลองไปพร้อมๆ กันนะครับ เดี๋ยวทดลองใส่ไอ้นี้ สองต้นนี้จะเป็นทดลองนะครับ จะไปปลูกลักษณะนี้เลยครับ นี่ทดลองไว้ เพราะว่าถ้าเราลงแปลงโอกาสที่จะเปื่อย หรือล้มก็มีโอกาสเยอะ เพราะว่าอยู่ในที่โล่งนะครับ นี่ผมจะทดลองไว้สองถุงมาเปรียบเทียบกับพวกนี้ วันนี้ผมจะเอาลงปลูกเลยนะครับ ต้นกล้า 7 วันจำเป็นนะครับ แต่พวกนี้จะปล่อยให้โตก่อนนะครับ เพราะพวกนี้ไม่มีปัญหาอะไร ตอนนี้คือเราแก้ปัญหานะครับ พูดง่ายๆคือเสียดายครับ อย่างต้นมะเขือนี่ก็ 35 วัน แล้วก็บำรุงทางใบให้เยอะนะครับ ดินก็ถาดเล็กๆเหมือนกันนี่แหละครับ อย่างพวกต้นแคนั้นเหมือนกันครับ เพาะใส่ถาดเราก็สามารถเอาไปปลูกได้เลยนะครับ นี่ก็เดือนกว่าๆ ก็ง่าย ถ้าเราเพาะใส่ถุงใหญ่ๆ 3 คูณ 7 หรือถุงใหญ่กว่านั้นก็ต้นก็จะโตดีนะครับ แต่เวลาเราขนย้ายไปปลูกก็จะลำบากนิดนึง อันนี้เป็นแค่การทดลองนะครับ ผมก็ไม่เคยทำในจุดตรงนี้ครับ แล้วผลจะเป็นยังไงค่อยมาติดตามกันอีกนะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับ พุทธรักษา ธรรมรักษา สังฆรักษาครับ ทำให้สนุกครับ นี่เป็นการทดลองนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งคือผลจะเป็นยังไงนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ